ค่ะนักเรียนเดี๋ยววันทักทายกันก่อนเนาะหัวหน้า
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เราจะเรียนกันในเรื่องอะไรนักเรียนอ่านหัวข้อเรื่องค่ะวันนี้
การบอกจำนวนเงินและเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุด
วันนี้จะเป็นเรื่องของการบอกจำนวนเงินและการเขียนและอ่านจำนวนเงินแบบใช้จุดนั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นในชีวิตประจำวันเราใช้อะไรในการซื้อของลูก เราใช้เงินในการซื้อของที่คุณครูถามอย่างนี้ เงินที่เราใช้ในปัจจุบันมีกี่ประเภทใครรู้บ้าง
ประเภท
มี2ประเภทด้วยกันคือเงินอะไรบ้างคะ
เหรียญ
เงินเหรียญกับเงินแบงค์ซึ่งเงินเหรียญก็คือมีเหรียญอะไรบ้างรู้ไหม รู้ไหม เดี๋ยวลองดูนะคะคุณครูวันนี้คุณครูมีสื่อเดี๋ยวคุณครูจะชูแล้วก็ช่วยกันตอบนะว่าเหรียญที่คุณครูชูต่อไปเนี้ยคืออะไรบ้างนะคะ อันแรกอันนี้คืออะไรคะเหรียญอะไร เหรียญ25 สตางค์ซึ่ง1เหรียญก็มีค่าเท่ากับ25 สตางค์ซึ่งถามอย่างนี้ก่อน1บาทเท่ากับกี่สตางค์
25
1บาท1บาท
100
100 สตางค์ดังนั้นต้องมีเหรียญ25กี่เหรียญเนี่ย
4
ต้องมีถึง4เหรียญถึงจะเป็น1บาทถูกไหมต่อมาเหรียญอะไรคะ เหรียญ50 สตางค์นะคะอันนี้มีกี่เหรียญถึงจะครบ1บาท มี2เหรียญทีนี้เหรียญ2อันเนี้ย นะคะเราใช้กันในร้านค้าแถวบ้านเราไหม ไม่เขาใช้กันที่ไหนลูก อ๋อใช้ที่เซเว่นที่ไหนได้อีก ห้างสรรพสินค้านะคะเพราะว่าในเซเว่นในห้างสรรพสินค้าเขาจะใช้หน่วยของสตางค์ด้วยนั่นเองนะคะ จึงจำเป็นมีเหรียญแบบนี้เนาะ ต่อมานะคะต่อมาอันนี้เหรียญอะไร
1 บาท
1บาทเก่งมากรู้กันอยู่แล้วแหละอันนี้เหรียญอะไรคะ เหรียญ2บาทเป็นเหรียญที่เพิ่งจะมีใช้กันใช่ไหมเหรียญ2บาทมีทั้งหมดกี่สี มีสีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างลูก มีสีเงินแล้วก็สีทองต่อไป เหรียญ5บาทซึ่ง1เหรียญก็จะมีค่าเท่ากับ5บาทต่อไปเหรียญอะไร เหรียญ10บาทนะคะทีนี้หมดประเภทของเหรียญแล้วนะคะต่อไปอันนี้คือเงินอะไร เงินแบงค์นะคะแต่ภาษาเรียกเขาจะเรียกธนบัตรนะคะซึ่งสีเขียวๆแบบนี้คือแบงค์อะไร ธนบัตรใบละ20บาทนั่นเองต่อไปอันนี้50บาทต่อไปอันนี้ 100 บาทต่อไปอันนี้500 บาทอันนี้ล่ะคะ โอเคเก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลยต่อไปคุณครูมีกิจกรรมให้ดูนะคะนักเรียนมองมาที่จอนะคะมองมาที่จอนะคะมันจะมีจำนวนเงินหลายๆแบบขึ้นมาจะให้นักเรียนช่วยกันดูนะคะว่าเงินทั้งหมดที่แสดงบนจอเป็นจำนวนเงินกี่บาทพร้อมหรือยัง Are you ready? โอเคไปแล้วนะ ช่วยกันดูนะคะจำนวนเงินกี่บาทนะ
571 บาท 25 สตางค์
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งตอบไหม5รอ
571 บาท 25 สตางค์
โอเคเก่งมากถูกต้องค่ะอีกข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งนะคะ อันนี้กี่บาท
1,136
มีแบงค์ 1,000 มีแบงค์100ใบ20นะคะเหรียญ10เหรียญ5เหรียญบาทรวมแล้วเป็นเท่าไหร่นะคะ
1,136
โอเคเก่งมากเลยนะคะต่อไปนะคะต่อไปคุณครูมีเกมให้เล่นนะคะโดยคุณครูจะมีเงินจำลองนะคะคุณครูจะมีเงินจำลองทั้งเงินแบงค์และเงินเหรียญนะคะแต่จะมีขนาดจิ๋วๆแบบนี้นะคะดังนั้นคุณครูจะขึ้นโจทย์บนกระดานบนจอให้นะคะแล้วให้นักเรียนหยิบจำนวนเงินตามโจทย์นะคะทำได้ไหม ดังนั้นขอตัวแทนขออาสาสมัครหนึ่งคนใครดีพี่เชฟมาแล้วปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ดูโจทย์นะคะดูโจทย์นะคะโจทย์ก็คือ เพื่อนๆช่วยกันอ่านค่ะ
เหรียญ5 บาท 2 เหรียญ เหรียญ50 สตางค์ 3 เหรียญ
เป็นเงินกี่บาทหยิบขึ้นมาเลยค่ะเหรียญ5 บาท2เหรียญช่วยเพื่อนดูหน่อยเหรียญ5 บาท2เหรียญแล้วก็เหรียญอะไรลูก50 สตางค์3เหรียญรวมเป็นเงินกี่บาทคะ
11 บาท 50 สตางค์
11 บาท 50 สตางค์ถูกต้องไหมคะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะคราวนี้เมื่อกี้เป็นแค่กิจกรรมเล็กๆน้อยๆคราวนี้คุณครูจะให้แบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มนะคะอันนี้รวมกันเป็น1กลุ่มโอเคไหมคะอันนี้รวมกันเป็นอีก1กลุ่มโอเคไหมคะ ทีนี้จะให้ออกมาแข่งกันตอบโดยคุณครูจะขึ้นโจทย์บนกระดานกลุ่มไหนตอบได้ให้ ออกมาเขียนคำตอบบนกระดานแล้วมาดูซิว่ากลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่ชนะนะคะ เข้าใจกติกาไหม
เข้าใจ
เข้าใจนะคะกลุ่มที่1อันนี้กลุ่ม2 โอเค พร้อมยัง พร้อมยังคะ Are you ready? โอเค ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ โจทย์ข้อแรกดูดีๆนะ ดูดีๆนะคะ นม UHT ราคา 38 บาท 75 สตางค์เขียนโดยใช้จุดได้ยังไง ออกมาเลยค่ะ 38 บาท 75 สตางค์
7 บาทบาทบาท
บาทบาทกลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนเสร็จก่อน กลุ่มหนึ่งตรวจคำตอบนะคะ เขียนโดยใช้จุด ตัวเลขหน้าจุดจะเป็นบาท ตัวเลขหลังจุดจะเป็นสตางค์กลุ่มที่หนึ่ง 35.75 อันนี้เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ด
เลข 7ครับ
เลขเจ็ดใช่ไหมให้ไหมคะ ให้ไหมให้ดังนั้น ข้อนี้กลุ่มหนึ่งได้คะแนนนะคะ1คะแนน ต่อไปข้อที่สองมีสามข้อนะคะ มีแค่สามข้อนะ เอาให้ได้นะคะ กลุ่มสองต่อไปโจทย์มาแล้วค่ะ โจทย์มาแล้วค่ะ ปลากระป๋องครึ่งโหลราคา 61 บาท 25 สตางค์พร้อมแล้วมาเลยค่ะ
6 6 1 7 7 6 1 25 บาทบาท
กลุ่มไหนเสร็จก่อน ผมครับ เลขอะไรเนี่ย 61 บาท
จุด25 สตางค์
25 บาทหน่วยเป็นบาทถูกต้องค่ะ กลุ่มที่ 2 ได้คะแนน 1 คะแนนนะคะ ต่อไปเป็นข้อตัดสิน ข้อตัดสินนะคะ ข้อสุดท้ายเป็นข้อตัดสินนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วโจทย์มาแล้วนะคะ โจทย์มาแล้วนะคะ อ้าว
115 บาท
115 บาท 50 สตางค์เขียนโดยใช้จุดได้ยังไง พร้อมแล้ว เชิญค่ะ
7 5 5 5 5 5 เสร็จแล้วครับ
ยกมือ เสร็จแล้วยกมือ โอเค
เขียนบาทไม่ทัน
115 บาทจุด โอเค ถูกต้องกลุ่มที่สองเป็นผู้ชนะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ ทุกคนเยี่ยมมากนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกิจกรรมนะคะ กิจกรรมการเรียนในวันนี้เนื้อหาทั้งหมดเป็นยังไงนะคะ ในวันนี้นะคะ ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่มันยากมากนะคะ ก็คือตัวเลขเราจะมีจุดในการแบ่งถูกไหมคะ จุดในการแบ่งตัวเลขตัวข้างหน้าเป็นจำนวนเงินเป็นบาท หลังจุดจะเป็นเงินที่เป็นสตางค์เนื้อหาในวันนี้มีแค่นี้เองนะคะ ทีนี้คุณครูจะวัดความเข้าใจว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนโดยการใช้ใบอะไรนะ ใบอะไรนะคะ ใบงานนะคะ ใบงาน